ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพามาดูการทำมะยมเชื่อมนะครับแบบสูตรลัดสูตรง่ายๆกันนะครับวันนี้นะครับผม หลังจากเราแช่มะยมด้วยน้ำเกลือ30นาทีและก็น้ำปูนใส30นาทีหรือมากกว่านั้นก็จะช่วยให้มะยมนะครับเนื้อแน่นไม่เปื่อย ไม่ยุ่ยเวลาเราเชื่อมนะครับก็สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็เอาจำนวนมะยมนะครับกับน้ำตาลอัตราส่วน1:1นะครับมาเชื่อมกับหม้อนะครับ ขั้นตอนที่เห็นนี้นะครับไม่ต้องใช้น้ำเปล่านะครับเพราะว่าตัวมะยมเองจะคายน้ำออกมานะครับแล้วก็ไปผสมกับ น้ำตาลของเรานะครับอัตราส่วน1:1นะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำนะครับเพราะว่าน้ำจากตัวมะยมก็จะคายออกมานะครับเราก็ค่อยๆคนไปนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับมะยมจะคายน้ำออกมานะครับแล้วก็ น้ำมะยมกับน้ำตาลก็จะละลายหากันนะครับเราก็ค่อยๆคนไปนะครับ มะยมที่เชื่อมออกมานะครับสีก็จะออกมาเป็นสวยงามแบบนี้นะครับตามภาพเลยครับสีจะเป็นแบบนี้นะครับตามที่เห็นนะครับเราก็นำมา แบ่งขายแจกจ่าย หรือตักแบ่งปันญาติพี่น้องได้ตามใจชอบเลยนะครับผม ขั้นตอนการเชื่อมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้เราคอยสังเกตสีของมะยมนะครับครั้งแรกนะครับมันจะเริ่มขาวๆซีดนะครับนั่นคือการคายน้ำออกมานะครับและจะมีจังหวะที่มะยมนะครับค่อยๆดูดน้ำตาลเข้ากับตัวมะยมเองนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เรา ค่อยๆคน ตัวมะยมนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังขาวอยู่นะครับสีมะยมนะครับจะขาวๆนะครับจะซีดๆนะครับอันนี้คือการคายน้ำนะครับพอมะยมเริ่มดูดตัวน้ำตาลเข้ากับตัวนะครับก็จะ เริ่มเปลี่ยนสีนะครับจากขาวก็เริ่มจะ เป็นสีนะครับ ไม่ขาวมากนะครับ ก็จะเริ่มมันแวววาวเนี่ยนะครับอันนี้คือเริ่มดูดแล้วนะครับ ก็ถ้า เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สังเกตสีนะครับถ้าได้ที่นะครับสีก็จะออกมาสวยงามนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะได้แล้วนะครับเพราะว่า ตัว จากสีขาวก็จะออกเริ่มเป็นแบบ สีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้มนะครับมันวาวนี่แสดงว่าแล้วก็น้ำจะเริ่มลดแสดงว่าเริ่มได้ที่แล้วนะครับก็ให้เราคนไปเรื่อยๆนะครับการคนไปเรื่อยๆก็จะทำไม่ให้น้ำตาลนะครับมันไหม้ก้นนะครับนี่นะครับมันจะออกมาเข้มแบบนี้เลยนะครับตามสีตามภาพนะครับท่านผู้ชม ก็เราเอามาพักไว้ จนกว่าจะเย็นตัวนะครับสีก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะครับก็จะไม่ไหม้นะครับก็ตักขายตักไว้กินเองหรือแจกจ่ายญาติพี่น้องได้ตามใจชอบเลยนะครับ วันนี้ก็ได้นำเสนอเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ